นะนอกเหนือจากมี stop valve นู่นนี่นั่นแล้วนะ ยังมีระบบ safety นะ manual safety อีกหนึ่งแบบนะ คืออะไร อุปกรณ์ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะหนักนะฮะ แล้วก็ตัวล็อกมันก็แค่เอาเดือยนมหนูตัวนี้เข้าไปล็อกกับรูนี้นะฮะ กรณีนี้นะฮะใช้งานนานๆ ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะนมหนูเกิดสนิมผุขาดนะ โอกาสที่ไอตัว Control Panel ตัวนี้มันจะร่วงลงที่พื้นมีความเป็นไปได้สูงมากนะคราวนี้นะครับผลิตภัณฑ์เขาเลย คิดนะวิธี save ไม่ให้อุปกรณ์ร่วงมาคืออะไรคือนี่ จะสังเกตเห็นนะฮะเห็นสลิงไหมฮะ สลิงเบรกจักรยานตัวนี้นะก็คือล็อกกับไอตัว body ตัวนี้ไว้นะแล้วก็เอาไอเดือยเนี่ยไปล็อกกับแผงอลูมิเนียมที่เราเป็นแผงยึดไว้ที่ผนังฮะเวลาหลุดมันก็ไม่ร่วงเห็นไหมฮะไม่ร่วงเพราะมีสลิงตัวนี้สลิงสแตนเลสนะฮะไม่เป็นสนิมรับน้ำหนักอยู่ทั้งสองฝั่งนะก็คือฝั่งซ้ายกับ ฝั่งขวา ก็จะช่วย save อีกหนึ่งหนึ่งอย่างนะฮะเพราะวาล์วตัวนี้ค่อนข้างที่จะหนักนะครับโอกาสที่หลุดหักน็อตเป็นสนิมขาดนู่นนี่นั่นมีความเป็นไปได้เขาเลยคิดนะเอาไอ้ตัวเนี้ยมาเป็นตัวรับน้ำหนักไม่ให้ไอ้ตัว body ตัวเนี้ยมันร่วงลงพื้นได้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งแบบที่ เราก็เพิ่งจะเคยเห็นแล้วก็ ติดตั้งได้แล้วเป็นแล้วนะเป็นแล้วเป็นเลยนะตอนแรกติดไม่เป็นพอดีช่างเขามาแนะนำก็เลยติดเป็นนะติดง่ายมากนะชุดนี้โอเคครับสวยงาม